มาเลคเชอร์มาขอความรู้ครู นี่ ถูกมากก็ดู
คือตรงเนี้ยมึงอ่ะอยู่ใกล้ชิดดารานะมึงควรจะเอาเอาความรู้เราเนี่ยไป ไปส่งต่อนะเพราะว่า ดาราเนี่ยชอบเสวยผล
เสวยผล
เมื่อดาราไม่ค่อยเน้นที่เหตุอ่ะ อย่างเช่นดาราต้องมีห้องส่วนตัว
อ่าส่วนหนึ่งมีฮะ
ใช่ไหม
มีรถส่วนตัวมีห้องแอร์มีห้องน้ำ
มีรถส่วนตัวมีห้องส่วนตัวมีผู้จัดการส่วนตัว
อ่า
คืออยากจะบอกว่าพ่อมึงนี่ทำไมผู้จัดการ ทำไมไม่จัดการตัวเองอ่ะ อัตตาหิอัตโนนาโถนะดาราทำไม่เป็นการพึ่งตัวเองดาราทำไม่เป็นเพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องพึ่งคนอื่นทำแล้วพอการมีการจัดคิวปุ๊บเนี่ย
คิวเยอะคิวเยอะจัดคิวไม่ถูก
มันก็มองไม่เห็นโลกใบนี้แล้วมันไม่เห็นที่ต่ำที่สูงแล้ว เป็นไปตามสิ่งที่ถูกจัดการแล้วเข้าใจป่ะ
อืม
ดังนั้นไอ้วิจารณญาณที่จะเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมีได้แล้วพอมากๆเข้ามันก็กลายเป็นคนกระด้างแข็ง แล้วก็ไม่ได้รู้จักว่า ไม่ไม่รู้จักคำว่าจาคะ การแบ่งปันเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าพอเป็นดาราปุ๊บเนี่ย มันก็เน้นที่จะเอาอย่างเดียว ไอ้สิ่งที่จะมอบให้คนไอ้กระบวนการการสร้างโลกใบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นไปไม่ได้ใช่ปะ
มันมีผลการแสดงไหมหรือว่าความคิดต่อการแสดงครูพอเป็นอย่างเงี้ย
อะไรนะ
มันมีผลต่อ acting ไหม
อ๋อมีดิมีดิดาราตอแหล ก็ดาราดาราตอแหลมันรักคนดูมันรักที่ไหนมันรักตัวเองมากกว่า แล้วเมื่อมัน มันบอกว่ามันรักคนดูแต่ทั้งที่มันรักรักตัวเองมากกว่าเนี่ยมันก็ออกมา ทางไอ้มันมีคลื่นส่งออกมาเนี่ย คนเด็กเยาวชนก็ซึมซับรับความเห็นแก่ตัวไป
อืม
รับความตอแหลไปใช่ไหมอันนี้น่ากลัวมากนะแก้วมึงต้องมึงต้องดูแลตรงนี้หน่อย แล้วก็หมั่นไส้ ไม่ค่อยเห็นว่าไอ้ความเป็นดาราเนี่ยเป็น คือแล้วหน้าหน้าอนาถที่เห็น พ่อแม่ของดาราก็อยากให้ลูกเป็นดารา ใช่ไหม ดารานะคือมักง่ายง่ายๆที่สุดคือดาราคือมักง่าย ดาราเนี่ยไม่มีเครื่องแต่งหน้าหรือเสื้อผ้าที่สวยถูกใจก็ไม่ได้ละ ไม่สามารถไม่สามารถทำให้ หงุดหงิดละ พอออกมาแสดง ใช่ไหมในความหงุดหงิดตรงนั้นเสื้อผ้าไม่ดู
เดี๋ยวไม่สวยอ่า
ไม่สวยไม่อะไรต่างๆนะ มันก็มันก็มีตรงเนี้ย ใช่ไหม เอ่อไม่มีงานไม่มีอะไรต่างๆก็เริ่มคิดมากเริ่มอะไรต่างๆนามากมันก็เอาทุกข์ที่ไม่ควรจะทุกข์มาทับถมตัวเอง ให้ โอ้ยมีร้อยแปดกระบวนการน่ะเข้าใจป่ะ อีกร้อยหลายหลายหลายเรื่องหลายอย่าง
แต่ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นทุกวันนี้ดาราไม่ค่อยได้ได้ซ้อมนะไม่ค่อยได้เขาเรียกฝึก ฝึกการแสดงไม่ไม่มีนะ มาถึงก็เช้าก็หยิบบทมาอ่านแล้วก็ ซ้อมหน้ากล้องแล้วถ่ายเลย
อืม
อย่างอย่างของครูเนี่ยเช้าตื่นมาต้องซ้อมนะต้องซ้อมต้องฝึกฝนต้อง
อืม
ทำแล้วทำเล่าจนทำได้ที่ครูว่า
อืม
คือมีการเตรียมตัวตลอดเวลา
แม้แต่ทำได้ก็ต้องทำอยู่ต่อไปก็นะโมตัสสะเราท่องได้แล้วทำไมพระยังต้องท่องอยู่ตลอดเวลาล่ะ อิติปิโสภควาเวลาทำวัดเช้าวัดเย็นก็ต้องมีบทสวดนี้อยู่ตลอดเวลาก็ต้องทำมันอยู่เรื่อยๆมันคือการรักษา
แม็กกี้ไปนี่ อืม นั่นผมเห็นว่าไม่ค่อยมีใครไม่มีใครตื่นมาแล้วหายฝึกหายใจ หรือว่าฝึก
ก็พวกนี้ก็ไม่ใช่ดาราหรอกเพราะถ้าดารามันมักง่ายไง
ฝึก
มันเน้น
สวยไปก่อน
เอ่อเอาสวยไว้ก่อนก็ไปทำคางทำจมูกทำนมทำอะไรต่างๆนานาเพื่อจะให้ได้ตรงนี้ไปแล้วเราก็ ก็โลกก็มายาละมันก็คือคำว่ามายามายาก็แปลว่าของไม่จริงของปลอม คนไทยก็เลยมันสร้างค่านิยมคนไทยก็ชอบของปลอมเห็นไหม จริงๆนะเรามีวัฒนธรรมชอบของปลอมมากเลย ซึ่งน่ากลัวมากเลย
ผมก็ผมก็บอกว่าเอออย่างของครูเนี่ยไม่ต้องเน้นการแต่งหน้าเสื้อผ้าไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องแพง
แต่งแต่งทำไมอ่ะก็มีดีอยู่แล้ว
ในการแสดงมันก็มันอยู่ที่ นักแสดงมากกว่าที่ครู
ไม่ใช่ก็มันมีดีอยู่แล้วไม่เห็นจำเป็นต้องเอาอย่างอื่นมามาโปะเลยรู้ตัวเองว่ามันมีดีอยู่แล้ว ถูกต้องไหม มันจะต้องมาแต่งให้มันสวยทำไมล่ะมันสวยมันหล่ออยู่แล้วอ้าวแต่ทีนี้ถ้าเป็น character acting มันก็จะมันก็อีกแบบอีกแบบหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องใช้ทักษะละถูกต้องไหม ก็ทำเองดิมันก็ทำเองคือทำให้มันเป็น character ขึ้นมาดิมันมันมีกระบวนการเขียนให้มันเป็นเออ
คือไม่ต้องเหมือนเป๊ะ นะเอากระดาษมาทำก็ได้
เออใช่ใช่
ไม่เอาอะไรมาทำก็ได้แต่ว่าอยู่ acting ที่ฝึกทุกวัน
ใช่
ทำให้คนเชื่อง่ายขึ้น นะ
ก็ไม่ไอ้เชื่อในที่นี้เชื่อในที่นี้ก็คือทำให้เขาฉลาดขึ้นอ่ะทำให้มีปัญญามากขึ้นไปแล้วเหรอ
เชื่อในบทนั้น ในบทนั้น
ครับมาครับ
ครับผม ไปไหนกันครับ
สุรินทร์สองอาทิตย์ครับ สุรินทร์มหาสารคาม
อ่า
เอ่อมุกดาหารนครพนม สกลนคร สองวีค
แดกของดิบระวังนะเนี่ย นะพยาธิกันเลย
แล้วก็ไป
ไอ้นี่ไอ้นี่พูดอีสานได้ไหมเนี่ยไอ้แคร์เนี่ย
เสาร์อาทิตย์ค้างที่บ้านสองวัน
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
เสาร์อาทิตย์ไปนอนที่บ้านผม
แล้วไปยังไงไป อเมริกาไปด้วยเหรอ
ครับ
ด้วยครับ
เมื่อเช้าโดนตีข้อหาอะไร